สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เขาอยากให้คุณ support ด้านไหนนะคะ มีไพ่ให้เลือก2กองค่ะ จะเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข1นะคะ หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ฟังกันค่ะว่า เขาอยากให้คุณ support ด้านไหนนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ออราเคิลภาพนี้นะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือน เรามีความรู้สึกเหมือนใครสักคนที่ ต้องการได้รับ การดูแลห่วงใย เอาใจใส่ นึกภาพรู้สึกเหมือนแบบ อันนี้เราขออนุญาตเนาะ ขอใช้ผู้หญิงเป็นตัวตั้งนะคะ ถ้าผู้ฟังเป็นผู้ชายกลับกันนิดนึงเนาะ คือเหมือนแบบ เหมือนใครสักคนที่ ไม่ใช่เหมือนใครสิ ถ้าชัดไปกว่านั้นคือเหมือนเด็กกำลังงอแง แล้วก็ อยากมีใครสักคนดึงเอาเขา มากอดไว้แล้วบอกว่าไม่เป็นไร ยังไงเราก็จะรักเธอเหมือนเดิมนะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบคนอยากอ้อนเนาะ คนอยากงอแง คนอยากขอกำลังใจ คนที่ รู้สึก กำลัง ไม่เชิงหวาดกลัว หรือว่าเหมือนแบบ เหมือนคนที่ออกไป ทำงานไปเหนื่อยนอกบ้านมา หรือว่า ไปหมดแรงที่ไหนมาสักที่อะค่ะ เรากลับมาบ้าน อยากกลับมาบ้านที่ เป็นที่พักใจ อยากกลับมาบ้านที่ เป็นบ้านแห่งความอบอุ่น บ้านแห่งเซฟโซนของเขาที่เขาไม่ต้อง อธิบายอะไร ที่เขาไม่ต้อง ปลอมตัวว่าเขาเป็นใคร นะคะ เป็นที่ที่ เขาจะเป็นอะไรก็ได้ และเขาก็รู้ว่า ยังไงคนที่บ้านก็จะรักเขาเสมอ และรักเขาไม่เปลี่ยนไป เห็นเขาเป็นที่หนึ่ง เห็นเขาเป็นคนสำคัญ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ไพ่ทาโรต์ต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดสัก5ใบ นะคะ ใบแรกเป็น Ace of Cups ค่ะ ดูช่วงนี้เขาเหนื่อยจริงๆเนาะ เหมือนเจอปัญหา เหมือนมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ ต้อง ทำอยู่หรือ อยู่ในช่วงเวลาที่ มัน ยังไม่ค่อยสะดวกสบายมากนัก มีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องทำ <sighs> ชื่นใจจังเลย The Emperor กับ The Sun นะคะ เดี๋ยวเราขออีก2ใบ มีคนอยากงอแงเนาะ อยากอ้อนกับคุณช่วงนี้ มีคนกำลังถามหาความรัก ถามหาความอบอุ่น ถามหาความห่วงใย อยากมีใครสักคนใส่ใจ อยากมีใคร บอกว่าทำผิดก็ไม่เป็นไรหรอก เราเริ่มต้นกันใหม่ ทำไมไพ่เหมือนแบบ มันออกก็ไม่ออกบอกไม่ถูก แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดอีก2ใบนะ มันต้องอย่างนี้สิ Ten of Cups ค่ะ นี่คือที่สุดของความสุขเลยนะเนี่ย ได้ดับเบิลไปเลย แสดงว่าคุณคือ power bank ของเขาอย่างแน่แท้ ถาวร แน่แท้และถาวรด้วยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลยนะ เจอคนแบบว่า เขานีดเรามากอะ เขาวอนเรามากๆเลย <laughs> โอเค รู้แล้วทำไม Queen of Swords ค่ะ เกริ่นไปตอนแรกเนาะ ว่าอยาก ให้ support เรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คืออยากอ้อนนั่นแหละ อยาก ให้วันที่เขาอ่อนแอค่ะ ก็ยังมีคนอยู่เคียงข้าง คอยทั้ง ประคบประหงม ปลอบโยน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในวันที่เขาเหมือนเขาสเปะสปะ วันที่เขาไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ อย่างน้อยที่สุดก็คืออย่าดุเขาเนาะ อย่าบอกเขาว่าเขามันไม่ได้เรื่อง อย่าทับถมเขา อย่า ลดทอนกำลังใจอ่ะ เขาอยากได้ในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะคะ ก็คือ เป็นกำลังใจให้เขาหน่อย บอกเขาหน่อยว่าเขาเก่ง บอกเขาหน่อยว่าเขาทำได้ บอกเขาหน่อยว่าเขาจะผ่านไปได้ และ คุณจะอยู่ข้างเขาเสมอ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม นะคะ คือ ยืนยันอย่างหนักแน่นที่สุดในเรื่องของความรัก ในเรื่องของทีม support อะค่ะ เราจะเป็นทีมเดียวกัน เราจะทุกข์และจะสุขด้วยกันอย่างที่เคยสัญญากันไว้ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณสามารถช่วย นอกจาก เช็ดน้ำตา ประคับประคองเขาได้แล้วเนี่ย อยากให้คุณช่วย ชี้แนะแนวทางให้เขาด้วย ถ้าคุณทำได้นะคะ ไกด์นำให้เขาหน่อย อาจจะไม่ต้องถึงขนาดกับว่า ไปทำงานอะไรหรือว่าไปแก้ปัญหาอะไรที่เขาเจอนะคะ ไม่ถึงขนาดนั้น เอาแค่ว่าในวันที่พายุมันตั้งเขาอะค่ะ ในวันที่เขาเจอแบบ หาฝนพายุกระหน่ำใส่อะ มีคุณ เดินกอดอยู่ข้างๆอะค่ะ ตากฝนไปด้วยกันน่ะ แล้วก็ยังยิ้มได้อะ ในวันที่ฝนตกอะ ไม่โทษกันเนาะ เราก็ยังยิ้มได้ เดินผ่านไปด้วยกันได้ จับมือผ่านไปด้วยกันน่ะ คือแค่นั้นมันก็แบบ ที่สุดของที่สุดแล้วเนาะ ที่สุดของการฮีลใจแล้วอะ คือเดี๋ยวกำลังใจดีใช่ไหม มีพลังงานที่ดีเข้ามาหนุนนำอะค่ะ เดี๋ยวแสงสว่างปลายทางอะมาเอง มาอย่างที่ ไม่ต้อง ขวนขวายกันเลยทีเดียวนะคะ พลังงานใจมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย Energy แห่งความสุขของคุณมีเยอะมากเลยนะ มีเยอะจน มันสว่างวาบมันจนแทบตัวระเบิดเลยอะ คือเราจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาโหยหาแล้วอยากได้จากคุณ คือแบบว่า พลังงานในการใช้ชีวิตของคุณดีมาก เหมือนที่เราแซวไปตอนต้นว่าคุณนี่มันคือแบบ เขาเรียกอะไร the best ของ power bank on earth อะ เป็นแบบนั้นเลยนะ ที่หนึ่ง number one เป็นพลังงานที่ดีที่สุด ที่เขามีเลย แล้วก็ในวันที่เขาต้องการที่สุดเนี่ย ก็อยากได้แค่คุณเลยนะคะ แค่ที่ พลังงานดีๆที่คุณมี ถ่ายทอดให้กับเขายืนยันให้รู้ว่า คุณจะยังอยู่นะคะยังอยู่ด้วยกันในวันที่ ท้องฟ้าไม่สวยงามเราก็ยังอยู่ด้วยกันต่อไป แล้วก็ถ้ามีอะไร ไกด์นำ ตัวเขาได้อะค่ะ เขาก็คงจะดีใจมากแต่อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องถึงกับว่ากางแผนหรือว่า ไปบอกเขา step 1 2 3 4ไม่ต้อง detail อะไรขนาดนั้นนะคะเพียงแต่บางที เรื่องบางเรื่องเนาะคนที่กำลังทุกข์ใจอะค่ะบางทีไปช่วยสะกิดนิดๆหน่อยๆอะค่ะเขาก็ได้ไอเดียแล้วหรือถ้าคุณมีความคิดความรู้สึก เรื่องใดที่รู้สึกว่า เรื่องนี้ถ้าพูดไปอาจจะช่วยได้อะค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเนาะ <laughs> เราว่าคุณก็ไม่เกรงใจนะไม่เกรงใจไม่ได้หมายความว่า ไม่สนนะแต่คือ จะพูดว่ายังไงจะบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือสิ่งที่ตัวคุณมี อยู่แล้ว 100% สิ่งที่เขาอยากได้อยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว 100% เลย จริงๆคุณก็ทำอยู่แล้วนะคะทำอยู่แล้วสิ่งนี้เขาก็ รู้สึกดีมากๆถ้า จริงๆถ้าไพ่เซตเนี้ยจะบอกอะเหมือนจะบอกขอบคุณในสิ่งที่คุณทำมาด้วยซ้ำเพราะคุณได้ทำมันแล้วนะคะอาจจะ ถ้าคุณ ทำแล้วทำอยู่ในสิ่งที่เราพูดถึงต่างๆเนี่ยเนาะ เราขอ เป็นตัวแทนบอกก็แล้วกันเนาะว่า ใดๆก็ตามที่คุณทำให้เขาอะค่ะเขารู้สึกซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกขอบคุณสิ่งที่คุณทำให้กับเขาอะมันประเมินค่าไม่ได้เลยในความรู้สึกในความห่วงใยในทุกสิ่งดีๆที่คุณมีให้นะคะ เขารู้สึกดี รู้สึกมั่นคงเนาะ เวลาอยู่กับคุณรู้สึกเหมือนกับว่า แบตหมดมาแล้วมาเจอคุณอะแล้วเหมือนชีวิตไปต่อได้เหมือนชีวิตมีหวังรู้สึกเหมือนแบบ ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกเนาะ ได้อะไรมาก็ไม่ดีใจเท่ากับชีวิตเขามีคุณแหละเขาจะมีอะไรก็ตามชื่อเสียงเกียรติยศสิ่งใดก็ตามเงินทองรถบ้าน บนโลกใบนี้นะ ยังไม่เท่ากับความรู้สึกดีใจที่ชีวิตเขามีคุณเลย การได้เจอคุณนี่คือเพชรเม็ดงามคือสิ่งดีงามที่ เป็นความหมายมากๆสำหรับเขานะคะคุณคือสิ่งที่แบบ มีความหมายมากๆอะคือถ้าเขาต้องทิ้งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะมีคุณอะเขาจะทิ้งมันเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่า <laughs> อันนี้ขอแอบแซวเนาะเพราะว่าแค่มีคุณอะเขาก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกัน จากที่ไม่มีก็จะมีนะคะ คุณเป็น พลังงานที่ดี คุณเป็นแม่เหล็กแห่งความสุข คุณเป็นพลังงานที่สร้างความ มั่นคงมั่งคั่งให้กับเขา สร้างความ สงบสุขในใจ นำพาสิ่งดีๆ นำพาให้ชีวิตของเขาดีขึ้น เจริญขึ้นนะคะ <laughs> มีความสุขจังเลย ชอบพลังงานแบบนี้ขอบคุณนะคะ เป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้อ่าน อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะสำหรับใครที่เลือกเซตนี้เนาะว่าเขาอยากให้คุณ support ด้านไหนนะคะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข1หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าเขาอยากให้คุณ support ด้านไหนนะคะ จากที่ดูหน้าไพ่เนี่ยดูเหมือนเขาอยากให้คุณ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอิสรภาพหรือว่าความเป็นอิสระ มี feel เกี่ยวกับจิตวิญญาณอยู่ด้วย แต่เดี๋ยวเราขอดูรายละเอียดเพิ่มจากไพ่ทาโรต์อีกสักนิดนึง ขอเปิด 5 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ จะว่ายังไง ใบแรกค่ะ The Death นะคะ อีก 4 ใบค่ะ ว้าว The Empress คิดถึงจังเลย เมื่อกี้ The Emperor มา อันนี้ The Empress มา The Magical Interesting โอเค โอเค อันนี้จะออกมาเหรอ ให้ออกมาเถอะเนาะ เราคิดถึงอะ ชอบ Ten of Cups ค่ะ โอ้ ขนลุก เป็นไพ่ใบโปรดนะคะ เราจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็น <laughs> มีกำลังใจในการอ่านเป็นอย่างยิ่ง มีแบตเตอรี่ มีแบต ในการอ่าน แป๊บหนึ่งนะคะไพ่ สับไม่ขาดแป๊บหนึ่งนะมันเหมือนมันจะขึ้นมันไม่ขึ้น ขอหนึ่งใบ Four of Pentacles ค่ะ โอเคเราจะเริ่มจากตรงไหนดี ถ้าจากตรงนี้มาอธิบายเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า คนคนนี้เขากำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ จะไล่จากตรงไหนดีนะ พอเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เนี่ยอย่างหนึ่ง เรามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาทำได้เขาจะทำมันสำเร็จ นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคน ไม่ค่อย กระตือรือร้นหรือว่า ยังไม่มีผลงาน อันเป็นที่น่าประทับใจหรือ น่าเชื่อถือได้ในสายตาคุณหรือในมุมมองคุณในความคิดเขานะเขารู้สึกแบบนั้นเนาะเหมือนแบบ ยังไม่ได้ทำอะไรให้คุณประทับใจเลยแล้วก็เหมือนแบบเอานะหนเนี้ยเขาอยากทำฉะนั้น อย่างแรกเลยคือให้ดูก่อนว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย เขากำลังทำเพื่อเราสองคนนะ ทำเพื่อที่จะสร้างครอบครัว ทำเพื่อที่จะได้ ดูแลคุณ ผลงานมันอาจจะ ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แต่เขาเชื่อมั่น เชื่อใจตัวเองว่าเขาทำมันได้และจะทำมันสำเร็จนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องใช้ใดๆก็ตาม อย่าตัดสินเขาจากอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะเคยเป็นคนอย่างไร เคยทำอะไรเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังหรือเคยลงทุนอะไรแล้วมันล้มเหลวไม่รอดมันเจ๊งมันชิปจุดๆๆอะไรก็ว่าไปใดๆเนี่ย ขออภัยจริงๆเนาะ ขออภัยในที่นี้คืออยากทำมันให้ดีแหละแต่ยังไม่เจออะไรที่เป็นเพชรเม็ดงามของตัวเอง ทีเนี้ยตอนนี้เหมือนเขากำลังเจออะไรบางอย่างที่เขาเชื่อว่า มันจะนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มันเป็นสิ่งที่เขามีความสามารถมันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ ขอให้ คุณเชื่อใจ นะคะ ถ้านิดนึงนะถ้าใครแบบเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ expect หรือว่า วางแผนกันเรื่องจะมีน้องนะอันเนี้ยก็จะเป็นอีกนัยหนึ่งที่เขา เหมือนอยากบอกเหมือนอยากตะโกนบอกว่า เขาจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีได้นะจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ดีได้นะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าเขาจะเป็นคู่ครองในชีวิตที่ดีเขาจะดูแลคุณได้เขาจะดูแลเจ้าตัวเล็กได้นะคะแล้วก็ ไม่ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่จะเป็นอะไรอาชีพการงานความสุขหรืออะไรใดๆเนี่ย ให้เวลากับเขาสักหน่อยนะคะถ้าไม่จำเป็นเรื่องเก่าไม่ต้องขุดเลยนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดถึงกับความผิดพลาดในอดีตที่เขาเคยมีเลยเนาะมันก็บั่นทอนกำลังใจกันเนาะถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนเป็นกำลังใจดีกว่านะคะ ถ้าคิดว่า มากันจนถึงตรงนี้แล้วเนาะถ้า เขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณอยู่ แล้วคุณคิดว่าคุณจะเดินต่อกับคนคนนี้ มันเหมือนขอคำมั่นสัญญาว่าขอให้เชื่อใจกันและกันนะ เชื่อไหมบางที เรื่องเล็กๆเลยนะเรื่องเล็กแต่เป็นเรื่องใหญ่เสมอในหนึ่งหัวข้อก็คือเรื่องของความเชื่อใจ ความเชื่อใจในทุกกรณีเลยนะความเชื่อใจเนี่ยคือแบบ หมายถึงความซื่อสัตย์ในคู่ครองของตัวเองหรือว่าเชื่อใจในการที่คนคนหนึ่งตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่ออีกคนหนึ่งอะ เหมือนถ้าเขาจะทำธุรกิจอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วคุณรู้สึก ไม่น่าจะรอดเลยเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้า คนข้างๆยังไม่เห็นด้วยเลยหรือว่ายังหวั่นใจเลยอะคนจะเดินไปต่อเดินยากเหมือนกันนะ ใช่ไหม คืออย่างน้อยอะถ้าเขาตั้งใจดีแล้วก็คุณมองดูแล้วว่าการเงินก็รอบคอบอยู่พอสมควรไม่ถึงกับแบบว่าตามใจอยากทำอะไรทำเลยหลับหูหลับตาฉันไม่สนเนาะ คือมันก็ต้อง รับทั้งผิดรับทั้งชอบร่วมกันนะคะก็คอยดูว่าไอเดียสิ่งที่เขาทำอยู่นะมันพอเข้าท่าไหม นะถ้ามันไม่ได้แบบว่าลงทุนอะไรแบบน่ากลัวโหมหรือแบบ ถึงกับขนาดว่าเอาเที่ยทุกสิ่งทุกอย่างไปจำนอง อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ดูแล้วเจ็บตัวไม่มากในการลงทุนอ่ะ ก็ ปล่อยเขาทำไปเนาะแล้วเราก็เป็นเบื้องหลังเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับเขานะคะคอย เป็นกองเชียร์ไปหรือถ้าดีกว่านั้นก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาไปเลยว่าโอเคยูจะทำอันนี้ใช่ไหมไอยูทำไปถ้าเห็นด้วยก็ทำด้วยกันก็ได้แต่ถ้าไม่เห็นด้วยไอก็ทำของไอแล้วกัน แล้วก็ให้รู้ว่า วันไหน ยูผิดหวังมา ยู ทำแล้วไม่ success ไม่สำเร็จไม่ต้องกังวลนะไอจะเป็นตัวสำรองให้ ไอจะคอยยืนอยู่เป็นทีม support ไม่ใช่แบบว่าเห็นเขาทำปิดปุ๊บเราก็กระโดดหนีเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็น่ากลัวไปนิดนึงใช่ไหม ก็ เหมือนกับเป็นการขออ้อมๆว่า ถ้าตกลง ที่จะ เดินไปด้วยกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะเดินไปด้วยกันแล้วเนี่ยขอกำลังใจหน่อยนะคะไม่ว่าเขากำลังจะทำอะไรอยู่ตัดสินใจจะทำอะไรก็ตาม ขอทั้งกำลังใจขอความเชื่อใจขอให้มั่นใจในตัวเขาแล้วก็ ลดความกังวลลงเนาะพักผ่อนเยอะๆนะคะดูเหมือนว่าคุณก็คงจะกังวลพอสมควร พักผ่อนดูแลตัวเองด้วยอะค่ะมันก็เป็นหลาย part เหมือนกันเนาะคือแบบคุณก็ต้องทั้งดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลใจของเขาด้วยเป็นทีม support ให้กันและกันด้วย แล้วก็ อดีตอะค่ะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้ามันไม่ถึงกับขนาดว่าเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายเป็นเรื่องที่อภัยได้จบแล้วให้มันจบไปเลยเนาะไม่ต้องขุดมาคุยกันอีกไม่ต้องฟุ้งให้อารมณ์มันกลับไปดึงพลังงานไม่ดีมาเหมือนเดิมอะค่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่ช่วยให้ เราก้าวไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะไปต่อจะเดินกับคนคนนี้ ก็พากันเดินในทิศทางที่ดีเนาะประคองกันไปใน ทางที่ดีขึ้นสูงขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะอันไหนรู้ว่ากวนแล้วมันขุ่นทำพูดแล้วมัน ฝืนใจไม่สบายใจก็ช่างมันเถอะหลับหูหลับตามันมั่งก็ได้ไม่ต้องฉลาดไปซะหมดไม่ต้องเก่ง รู้ไปจนทุกรายละเอียดนะคะถ้ารู้หมดเราถูกก็ ไม่ต้องรู้ขนาดนั้นบ้างก็ได้นะคะเอาพอสมควร เอาพอที่ตัวคุณสบายใจแล้วก็ตัวเขาสบายใจนะคะให้อิสระแก่กันและกันให้อิสระทางใจต่อกันและกันเคารพในจิตวิญญาณในคุณค่าของความดีของกันและกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เขาอยากให้คุณ support ด้านไหนนะคะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ